หมาน่ารักบ้างครับท่านผู้ชมเป็นหมาแสนรู้นะครับ ซึ่งเท้าไฟครับเป็นหมาเท้าไฟนะครับท่านผู้ชมครับ เต้นรำกับเจ้าของนะครับ แล้วลีลานี่ลื่นมากคล่องมากนะครับเนี่ยน่าจะเป็นโกลเด้นรีทรีเวอร์นะ
ใช่ใช่โกลเด้นค่ะ
คุณไหมใช่นะ ไม่ใช่ลาบราดอร์นะโกลเด้นนะขนยาวนะครับเนี่ยดูครับ
โอ้โห โอ้โหนี่คุณสรยุทธ์กลับไปฝึก
นี่
<laughs> เดินถอยหลัง
คลิปนี้เนี่ยมีคนเข้าไปดูถึง
หมุนตัว โอ้โห
350,000 ครั้งภายใน 2 วันเท่านั้นนะครับ แล้วเจ้าหมาตัวนี้ดังไปแล้วนะครับ
อือหือ
หลังจากไปออกทีวีในสเปนนะครับนี่เนี่ยดู คล่องมาก โกลเด้นนี่มันฉลาดอยู่แล้วฝึกได้นะครับ
อืม
คุณไม่สนใจเอามาเลี้ยงสักตัวหรือ
ที่บ้านผมยืนได้
มันจะแตกต่างจากของคุณมากเลย
แต่ให้มาตามอย่างนี้คงไม่ไหวอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
นี่เป็นยังไงล่ะนี่นี่
พลิ้ว
คือผมต้องให้เวลากับมันเยอะอ่ะถึงจะทำได้พวกนี้ต้องให้เวลาเขานะ
นี่
ใช่ใช่
นี่นี่คุณดูแล้วก่อน
นี
เดินถอยห่ลังได้นี่ดูดินั่นน่ะ
นี่
<laughs> โอ้โห
เก่งมาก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 นี
อ่ะชนชน
โอ้โหดูนั่นน่ะ
่คุณดูท่านี้แล้วก็
<laughs>
โอ้โหกระโดดอีก
นี่ โอ้โหสุดยอดแล้ว น่ารักจริงๆนี่มีย่อมีย่อโอ้โ
นี่อุ้ยอุ้ย มีท่านี้ด้วย
มีย่อ
ห
หมาจริงด้วย
มาจริงเนี่ยไม่ใช่คนในใส่หัวมา
<laughs> ถอดมาข้างในเป็นคน
คนอะไรขาเล็กขนาดนี้
หมาจริงๆนี่
สุดยอด พลิ้วมากโอ้โห
เว้ยแต่มันแข็งแรงนะยืนนานขนาดนี้
เกาะเอวเกาะเอวนี
นี่
่
นิ่งนิ่งนิ่ง
เมื่อยเมื่อย
นี่นี่นี่
นิ่ง รอให้รอให้รอ
อุ้ยทำได้ยังไง
โอ้โหฉลาดมาก
อ่ะ
โอ้โห
คือไอ้หมามันต้องใจรักด้วยนะ
ใช่ฮะ
ไม่งั้นฝึกไม่ได้มันต้องชอบด้วยล่ะ
แล้วหน้าเขายิ้ม
กุ๊กดูหน้าหมายิ้มเลยเหรอ
ดูหน้าหมายิ้มก็บอกคนบ้า <laughs> แหมดูแล้วสดชื่นนี่ชอบท่านี้ถอยหลัง
นี่ อย่างนี้ต้องให้รางวัลเยอะๆนะครับเก่งแบบนี้
อ่า
นี
นี่
ท่าจบท่าจ่บ
แล้วดูลุกขึ้นมาทันที
โอ้โหสุดยอดโอ้โห
ดูท่าจบ
สุดยอดสุดยอด
เก่งมากขอบคุณค่ะ
อ่า